สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ Pick a Card นะครับ คลิปนี้นะครับ หัวข้อความรัก เราจะมาเรียนรู้ความหมายของไพ่ที่เกี่ยวข้องกับความรัก เรามาดูกันว่าความรักของคุณเป็นอย่างไร จะใช้ไพ่แค่สองใบนะ เปิดสองใบ ดูความรัก เช็คดวงความรัก ดูว่าแนวโน้มทิศทางความรักของคุณเป็นอย่างไร ผมจะมีแหวนอยู่สองสามวงนะ วงที่หนึ่งเป็นแบบนี้นะ วงที่สองเป็นแบบนี้นะ แล้วก็วงที่สามเป็นแบบนี้นะ มีแหวนสามวงนะครับลองดูนะครับ <coughs> จะเลือกแหวนวงไหนดี มีแหวนอยู่สามวงนะ เกี่ยวข้องกับความรัก โอเคไหมอ่า โอเค เลือกแหวนได้เลยนะ เรามาดูกันตรงนี้ก่อนสำหรับคนที่เลือกวงนี้ ไพ่สองใบบอกว่าไง หนึ่งเหรียญ <coughs> เด็กถือเหรียญ โอเค หนึ่งเหรียญ หนึ่งเหรียญกับเด็กถือเหรียญคืออะไร เรามาดูความหมายของหนึ่งเหรียญก่อน หนึ่งเหรียญคือพบรัก คนที่เลือกแหวนวงนี้นะ มีเกณฑ์จะได้พบรัก แล้วเป็นรักที่ถูกใจมากด้วย หนึ่งเหรียญพบรักได้มั่นหมายได้แต่งงาน โอ้โห ดีเลยนะ ใช่ไหม รอคอยมานาน เขาจะขอแต่งงาน มหาเล็กถือเหรียญ ขุนนางถือเหรียญ คลั่งรัก รักเริ่มก่อตัว พบรักแล้วรู้สึก โอ้โห รักมาก ถึงขั้นแบบว่าอยากจะแต่งงานโดยเร็ว มีข่าวดีนะครับ ได้มั่นหมายได้แต่งงาน มีข่าวดีเรื่องความรัก บางคนถ้าเป็นโสดก็จะได้พบกับคนรักที่ถูกใจ หรือคนรักที่ตามหามานาน สำหรับคนที่มีความรักอยู่แล้ว ก็จะมีการพัฒนาความสัมพันธ์ไปอีกขั้นหนึ่ง พัฒนาความรักไปในขั้นที่ดีขึ้น ถ้าคนไม่เข้าใจกัน ทะเลาะเบาะแว้งกัน ถ้าได้ไพ่กองนี้ก็จะมีโอกาสได้เคลียร์ใจ ทำความรู้สึกแล้วกลับมาเริ่มต้นใหม่ อะไรที่มันผิดพลาดไปแล้วก็ให้มันจบไปเรามาเริ่มต้นกันใหม่ เพราะว่าบางทีบางครั้งอ่ะเราอาจจะยังไม่เห็นคุณค่าใช่ไหมต่อเมื่อเราสูญเสียมันไป แล้ว เมื่อเราโหยหาหรือสูญเสียสิ่งนั้นไปแล้วมันก็จะกลับทำให้สิ่งนั้นมันมีค่ามากยิ่งขึ้น โอเคไหม อ่า สำหรับแหวนวงนี้นะเป็นเรื่องของข่าวดีเกี่ยวกับข้องกับความรักเป็นแหวนทองนะเออ เข้าใจเลือกแหวนนะ ข่าวดีเกี่ยวกับความรักได้พบรักได้มั่นหมายได้แต่งงาน บางคนบางท่านจะได้รับข่าวแบบ เขามาขออะอยู่ๆเขาก็มาขอแต่งงานถ้าเขาพาคุณไปเที่ยว การเที่ยวครั้งนี้จะเป็นการที่เขา ขอคุณแต่งงาน มีการสารภาพรักมีการบอกรัก ถ้าเป็นคนโสดก็จะมีคนตาม เขาจะรักคุณเขาจะคอยติดตามคุณอะไรเนี้ยอืมคุณอาจจะต้องเปิดใจพูดคุยว่า ความรักมันเป็นไปยังไง แต่ ถึงอย่างไร ความรักก็มีแนวโน้มทิศทางไปในทางที่ดี โอเคนะกองนี้ ไม่มีอะไรมากหนึ่งเหรียญเด็กถือเหรียญ เห็นคุณค่าของความรัก จะบอกว่าเป็นไพ่ที่คลั่งรักก็ได้นะรักแรกพบและรักมาก อ่าแต่คำว่ารักมากในที่เนี้ย มันเป็นช่วงระยะแรก ทุกอย่างดูดีไปหมดเป็นระยะโปรโมชั่นนะถ้าผมมองไปให้ลบก็คือช่วงนี้เป็นช่วง โปรโมชั่นทุกอย่างดีไปหมด อ่าแต่มันก็จะพัฒนาการของความรักไปเรื่อยๆแต่ในช่วงเนี้ย นับต่อจากเนี้ยมันจะเป็นความรักที่ดี นะครับผม ต่อไป เรามาดูกันต่อ สำหรับคนที่เลือก วงนี้ สำหรับคนที่เลือกวงนี้นะ โอเค สองใบ เก้าไม้สิบเหรียญ เก้าไม้แน่นอนละ <coughs> มันเป็นเรื่องของการ <coughs> เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยเข้าไม้เดี๋ยวก่อน เก้าไม้เดี๋ยวคิดความหมายก่อนความหมายถ้าพูดอะไรไปโป้เนี่ยเดี๋ยวจะสะดุ้ง <coughs> สิบเหรียญคือรักสุขสมบูรณ์อ่าได้แต่งงานเก้าไม้คืออะไร คุณเลือกที่จะอยู่กับคนคนนี้แล้ว ลงเอย ที่ผ่านมาคุณอาจจะมีใครหลายๆคนที่เข้ามาในชีวิต ทุกคน ล้วนทำให้คุณเจ็บปวดรวดร้าวในจิตใจ แต่จะมีคนหนึ่ง ที่เขาจะไม่ทำร้ายคุณ แล้วคุณก็รู้เข้าใจแล้วคุณก็เลือกที่จะอยู่กับคนคนนี้ เก้าไม้สิบเหรียญ ก็เพราะฉะนั้นคนที่เลือกแหวนวงนี้ คือความรักเนี่ยสรุปได้แล้วว่าใครคือใครคือตัวจริงใครคือคนที่รักคุณจริงๆแล้วคุณก็ได้รู้และเข้าใจว่าที่ผ่านมาคือคนคนนี้แหละรักและเข้าใจคุณมากที่สุดแล้วคุณเลือกที่จะ ลงเอยกับเขาสิบเหรียญคือรัก สุขสมบูรณ์ มีข่าวดีเรื่องแต่งงานด้วยนะ เออมีข่าวดีเรื่องแต่งงานด้วยบางคนบางท่านเป็นม่าย แล้วก็ได้พบเจอกับใครสักคนหนึ่งที่เขาทำให้คุณรู้สึกดี อ่า ถือว่าเป็นแฮปปี้แหละที่ผ่านมามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่นับต่อจากนี้ไปความรักก็จะเป็นความรักที่สมหวังสุขสมบูรณ์ไงสิบเหรียญ เก้าไม้นี่คือเรียนรู้มาเยอะละผ่านประสบการณ์มาเยอะละรู้ละรักและเข้าใจแล้วว่าใครคือคนที่สำคัญใครคือคนที่รักจริง แล้วคุณเลือกที่จะอยู่กับคนคนนั้น อ่านี่คือความรักของคุณนะครับ ง่ายๆนะสองใบ นะนักเรียนนักศึกษาโอเคนะจบแล้ววันนี้ สำหรับคนที่เลือกวงนี้ ความรักของคุณช่วงนี้นะจะเกิดการเปลี่ยนแปลง จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีไหมมันอยู่ที่สตอรี่และเรื่องราวที่ผ่านมาว่ามันดีไหม แต่การเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ ยังไงสักคุณก็ต้องอยู่ในสภาวะที่ต้องจำยอมยอมรับการเปลี่ยนแปลง อืมเพราะว่าชาริออตมันก็ต้องจำจำยอมไปตามนั้นแหละมันแก้ไขอะไรไม่ได้ มันก็ต้องประคับประคองเป็นไปตามนั้นแหละ แต่ความรักในครั้งนี้ มันจะมีการเปลี่ยนแปลง คือมันไม่แน่นอนอ่ะมันแล้วแต่ว่า เขาเรียกว่าอะไรคุณภาพดวงคุณภาพดวงของแต่ละคนแต่ละท่านน่ะมันไม่เหมือนกันไง จะบอกผมจะบอกว่าดีไปเลยไหมบางคนก็ไม่ดีขนาดนั้นไงคุณภาพไม่ได้ดีขนาดนั้น ดวงไม่ได้สวยขนาดนั้น แต่บอกแย่เลย มันก็จะ คนที่เขาดวงดีๆเขาก็จะรู้สึกท้อแท้ไป มันมีการเปลี่ยนแปลงแหละแต่ละคนก็จะได้รับการเปลี่ยนแปลงที่ไม่เหมือนกันแต่ที่แน่แต่ที่เหมือนกันก็คือทุกคนจะในลักษณะเหมือนชาริออต ยอมรับสภาพ ค่อยๆประคับประคองไปค่อยๆทำไปถึงแม้ว่าใจจะไม่อยากทำก็ตาม ถึงแม้ว่าอยู่ในสภาวะที่ไม่พร้อม มันมีลักษณะของการสั่นไหว ด้วยความไม่แน่ใจว่าเอ๊ะตกลงจะรักหรือจะเลิกจะดีหรือจะไม่ดีจะเอายังไงก็ว่ามาแต่ที่แน่ๆคือก็ต้องยอมรับสภาพของความเป็นจริง Wheel of Fortune ในมุมมองของความรักนะพบรักโดยบังเอิญ มาบ่อย อ่าเห็นไหมพอพูด keyword นี้มารู้สึกดีแล้วใช่ไหม บางคนบางท่านในเรื่องของความรักพบรักจากการเดินทาง ได้ไหม Wheel of Fortune Chariot การที่คุณเดินทางไปทำงานอ่ะทำให้เจอคุณทำให้คุณได้พบเจอกับใครสักคนหนึ่งที่ทำให้รู้สึกถูกใจ Wheel of Fortune คือการพบรักโดยบังเอิญนะหรือ ได้เจอกันบ่อยๆ ในมุมมองของ Chariot คือ รักต้องช่วงชิงต้องแข่งขันอ่าถ้ามองไปมาแบบนี้นะ คุณอาจจะตอนนี้กำลังจีบใครสักคนหนึ่ง แต่คุณก็หวาดหวั่นหวาดกลัวว่าเขาจะรักคุณไหมเขาจะโอเคกับคุณไหม อ่าแต่ไพ่กองนี้บอกว่าให้ลุยไปเลยผลมันเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นแหละ Wheel of Fortune Chariot เห็นไหม ถ้าบอกว่าความรักจะมีการเปลี่ยนแปลง แล้วคุณก็หวาดหวั่นใจว่าเขาจะรักคุณไหม เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องยอมรับการเปลี่ยนแปลงผลมันจะเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นแหละแต่คุณล่ะ เอาให้คุณสบายใจก่อนบอกรักเขาไปหรือยังการบอกรักเป็นหน้าที่ของคุณ การที่เขาจะตอบรักก็เป็นหน้าที่ของเขา เราไม่ต้องมายุ่งหน้าที่เขาเราทำหน้าที่ของเราคือเราบอกรักไปเขาจะ say yes หรือ say no หรือจะตอบมายังไงก็เรื่องของเขาแต่เราก็ได้บอกไปแล้ว ผลมันจะเป็นยังไงก็อย่างนั้นแหละ Wheel of Fortune ใช่ป่ะจะไปบังคับขู่เข็นให้มาได้ยังไงล่ะ ใช่ป่ะความรักความชอบไม่เหมือนกัน แต่แน่นอนแหละทุกคนก่อนที่จะทำอะไรที่ครั้งแรกมันก็จะเริ่มมี ความรู้สึกหวาดกลัวไม่มั่นใจ จะจีบใครสักคนหนึ่งเขาจะรักเราไหมเราเป็นอย่างนี้นะเราคิดเองเองไง ชาริออตคิดเองไปสารตะคิดเองไปต่างๆนานาเขาจะรักเราไหมเขาจะตอบเราไหมอู้คิดไปวุ่นวายสุดท้าย หมาคาบไปแดก <coughs> สุดท้ายคนอื่นเอาไปกินแล้วซะละมัวจะคิดอยู่นั่นแหละ เพราะฉะนั้นลงมือทำเลย Chariot อย่าหวาดหวั่นอย่าหวาดกลัวก็บอกแล้วหน้าที่บอกรักเป็นเรื่องของเราไงหน้าที่ที่เขาจะรักเราเป็นเรื่องของเขา แค่นั้นเองเราก็ทำหน้าที่ของเราให้จบรักไม่รักก็เรื่องของก็แล้วแต่บุญแล้วแต่กรรมแล้วแต่บุญภาวาสนาส่งมันก็ ไปบังคับบีบคออะไรไม่ได้ใช่ไหมล่ะ แต่อย่างน้อยเราก็ได้แสดงความจริงใจไปแล้วแล้วถ้าเกิดเขารักเราตอบล่ะ อ้าวเขาก็จะได้รู้ตัวว่าอ๋อคนนี้รักเรานะเขาจะได้ไม่เขวไงเพราะเขาอาจจะคิดเหมือนเราอยู่ก็ได้ เห็นเรานิ่งๆเฉยๆเขาก็นึกว่าเราไม่รักเขาเขาก็เลยไปคบกับคนอื่นทั้งที่เขาเองก็อาจจะมีใจให้กับเราก็ได้ วงนี้รู้สึกว่าจะนานหน่อย <laughs> โอเคแหละกล้ากล้ากลัวกลัว แต่ถือว่าเป็นความรักที่ดีนะมันเป็นการเริ่มต้นของความรักครั้งแรกครั้งใหม่ แล้วก็อาจจะเป็นความรักครั้งสุดท้ายมันก็เลยมีเรื่องของความหวาดกลัวเพราะว่าผ่านประสบการณ์มาเยอะ ทำให้เรารู้สึกว่าพอบางทีอะคนที่มีประสบการณ์เยอะอะมันก็จะกลัวนู่นกลัวนี่ใช่ไหม อืมไม่เหมือนกับเด็กๆเด็กๆไม่มีประสบการณ์อะไรเลยแต่เด็กกล้ามากเด็กๆจะทำนู่นทำนี่พ่อแม่ผ่านประสบการณ์มาเยอะก็บอกอย่าเลยลูกอย่าเลยลูกกลัวจะเป็นอย่างนั้นกลัวจะเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นมันก็ไม่เกิดการเรียนรู้ไม่เกิดประสบการณ์ใหม่ๆ โอเคนะครับจบแล้วกับไพ่ ความรักสามกองนี้ ขอให้เป็นความรักที่ดีสำหรับทุกๆท่านนะครับ ใครมีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านไพ่อ่านไพ่ไม่ถูกอ่านไพ่ไม่เป็นเปิดไพ่ไม่ได้หรืออยากเรียนรู้ความหมายของไพ่ บอกมาได้นะครับเดี๋ยวผมทำคลิปเสริมให้ได้นะส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ